เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ ทำไมเด็กกะโหลกมันออกมาเยอะกันจังวะ สงสัยวะ อ๋อช่วงนี้แม่งปิดเทอมนี่หว่าเด็กกะโหลกมันเลยออกมากันเยอะเลย และให้กูมาเจอกับวัยรุ่น FiveM ไอ้เหี้ยกูบอกเลยกูจัดเต็มว่ะแล้วก็ไม่ต้องร้องไห้นะนี่มันโลกความจริงไม่ใช่โลก FiveM ไอเด็กกะโหลกมึงกลับไปเล่น
โถ
FiveM อย่าเอารามโง่ๆของมึงมาใส่ใน rap game ส่วนในรอบต่อไปเดี๋ยวกูจะเข้าไป fight เองเดี๋ยวกูจะจัดเองหลบไอเด็กเวรคนดูไม่ถึงสิบแต่มึงก็อยากสตรีมเมอร์เอาดีทั้งนั้นไม่ได้มึงเลยอยากเป็นแรปเปอร์กูเห็นมึงใน stream มึงไม่โคตรจะ act เวอร์โถไอเด็กกะโหลกมึงคิดว่าเป็น believer เหรอเป็น hard rocker เหรอทำไมมึง act จังจะซัดกับกูเหรอทำไมลูกมึงแบ๊วจังเพลงกูไม่ดังหรอกแต่มันก็มีคนฟังแล้วมึงไม่ต้องมาเสือกเดี๋ยวกูจะเป็นคนฟันคอมึงให้ขาดกูให้มึงหุบปากรามกูคมจัดตัดหัวพีซีขาดให้กูไปเจอคนอื่นกูคิดว่ามันยังตึงกว่ากูเอาคำว่าชนะเก็บขึ้นมาไว้บนบ่าพวกกูฟันฝ่ากูบอกให้มึงอย่าให้กูมาเจอกับมึงกูนอนเล่นอย่างดีกว่าไอ้เหี้ย